กราบสวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของ CHEF BLACKDUCK เป็ดดำทำกินนะครับ วันนี้ได้กลับมาบ้านเกิดนะครับ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นัดพี่ชายมานะครับ เราจะไปนั่งเรือไปตกปลากันนะครับ ที่เขื่อนห้วยแมงนะครับ ครั้งแรกนะครับที่ได้มานะครับ จะมาตกปลาที่นี่นะครับ ไม่รู้ว่านั่งเข้าไปตรงไหนนะครับ ลึกหรือเปล่านะครับ มีสองทางนะครับ ที่แยกกันนะครับ น้ำเป็นเขื่อนเล็กนะครับ ไม่ใหญ่มากครับ กลางๆครับ เดี๋ยวเราลองชมกันดูนะครับว่าจะมีตัวให้เห็นไหมนะครับวันนี้อุปกรณ์ก็ไม่ครบนะครับ มาแบบมาด่วนนะครับ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมานอนตกปลากันนะครับ เราจะนอนกันที่นี่หนึ่งคืนนะครับ นั่งเรือไปตรงไหนไม่รู้อีกเดี๋ยวไต่เข้ามารับนะครับถึงแล้วครับผมเป็นแพที่เราจะนั่งตกปลาวันนี้ครับเดี๋ยวเราขนของลงก่อนครับเขาท่าอยู่นะครับแพ ที่ทำกินก็มีนะครับโอเคอยู่ครับนี่ครับ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับ
เราเดี๋ยว มีถ้วยเอาจานบ่ เอาถ้วยเอาจานบ่
เอา เดี๋ยวรู้เรื่องครับวันนี้นะครับแต่น้ำไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ แต่ไตก็บอกแล้วว่าปลาไม่เข้าช่วงนี้ ตามสไตล์เดิมของเราครับมาเอาบรรยากาศครับ เดี๋ยวลองกันครับเดี๋ยวลงเบ็ดดูนะครับ ลงเบ็ดเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ฝนตกครับเมื่อลงเบ็ดคนเดียว นะครับเลยไม่ได้ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา ฉุกละหกครับ อุปกรณ์ก็หายืมของลุงที่บ้านครับไม่ได้เอามาเองครับ ดูนะครับ ของลุง หมานมากนะครับของลุงนะครับแต่เสียไปแล้วครับ ยืมมานะครับ ลองชมกันดูนะครับ บรรยากาศรอบๆโอเคมากเลยครับผม ที่อยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ทีนี้ก็รอฟังเสียงกระดิ่งอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวเราติดตามผลงานครับ มาอย่างแบบฉุกละหุกนะครับไม่ได้ตั้งกล้องแน่นอนครับอาจจะเผลอจะเผลอจะถ่ายไม่เสร็จด้วยนะครับวันนี้นะครับ power bank ก็ไม่ได้เอามากันครับ เอามาเอาบรรยากาศครับผม ตกปลาบางทีได้บ้างไม่ได้บ้างครับ จะสี่โมงเย็นแล้วครับผมเรามาถึงบ่ายสองโมงหน่อยๆครับ เปลี่ยนเหยื่อรอบที่สองครับตอนนี้ก็ ตอนเปลี่ยนเหยื่อรอบที่สองตอนนี้ก็จังหวะรอปลาเราก็ได้หลายหางอยู่นะครับตอนนี้นะครับ จัดมาหลายหางเลยครับผม นะตกปลาครับอาหารเย็นนี้ครับ ต้มหน่อกันยาวไปครับ หางสวยๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราปอกหน่อกันก่อนครับเดี๋ยวต้มกันครับ ก่อไฟเรียบร้อยครับผม ถาดดีมากเลยครับดูว่าจะได้ปลาเย็นนี้จะได้ปิ้งสักตัวเปล่านะครับ กินหน่อกับน้ำพริกก็อร่อยนะครับมาป่าแบบนี้นะครับ เรียบร้อย อาหารแรง อาหารเย็นนี้ของนักตกปลานะครับ วันนี้นะครับ ต้มหน่อไม้ครับ อร่อยเลยละครับ หน่อสดๆครับผม เดี๋ยวรอลุ้นดูปลานะครับ จะได้ไหมนะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วครับ เงียบนะครับ ไม่มีวี่แววใดๆทั้งสิ้น น้ำแดงครับ จริงก็อย่างเขาบอกแล้วครับ ปลาไม่เข้านะครับ แต่เราอยากจะมาเอาบรรยากาศด้วยนะครับ แล้วก็ว่างพอดีนะครับ อากาศดีมากๆครับผม รอตอนกลางคืนครับ ว่าจะมีกลางคืนจะมีปลาเข้าหรือเปล่าเนาะ กลางคืนจะเปลี่ยนเหยื่อเป็นไส้เดือนนะครับ บรรยากาศเช้าอีกวันนะครับ ทั้งคืนปลาก็ไม่กินเลยครับผม เดี๋ยวเราคงต้องเก็บเบ็ดกันแล้วครับ กลับกันแล้วครับ เรือมารับแล้วครับผม บรรยากาศดีนะครับที่นี่ครับ ป่าเขา
โอ้ยถ้าว่ามัน
สมบูรณ์ครับผม
ระยะขั้นมัน ฝนตกขั้นน้ำตกขึ้นขั้น
เลี้ยงหมาเลี้ยงควายแถวนี้วะ
เออว่าควายเขาปล่อยไว้นี่แหละ ไปยัง ไปเลย เห็นเศร้าเศร้ามาเขาก็มาดู โอ้ ปล่อยไปดิ เขาปล่อย ซื้อไอ้บ้านดานเด่นพุ่น
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วโอกาสหน้าจะหาหมายดีๆสวยๆมาฝากนะครับผมรอบนี้เหี้ยวเหมือนเดิมครับ
โอ้ยน้ำมันยังหลายอยู่
สวัสดีครับผม
ขอให้น้ำมันลดไอ้หน้าสิปินเวไอ้หอดตาลสปินเว โอเค โอเคแล้วแหละ